64 นะครับ ที่เพจ อ.กรเลขเด็ด ใครเข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ใครแชร์ขอให้ร่ำให้รวย ให้มีโชคมีลาภ ให้เฮงเฮงปังปังนะครับ วันนี้จะได้มาดูรัฐบาลนะครับ หลังจากที่ให้เมื่อวันศุกร์ที่แล้วเป็นชุดรวยนะครับ วันนี้ก็จะได้ดูนะ ชุดของกรกาฬสินธุ์นะครับ นะ ฟันเด่นตัวเดียวนะครับ จะได้พบได้เจอนะครับ นะ จะได้เจอนะครับ แล้วก็ฝากแจ้งผลการรับฟังให้ทราบด้วยนะครับ ทุกคนว่าภาพนะเป็นแบบไหนชัดไหมนะครับ สบายดีพี่น้องทั้ง สปป.ลาวทุกๆคนครับ มาพบมาพ้อกันคือเก่าครับ วันจันทร์ จันทร์พุธศุกร์นะครับ แนวทางตำลาวบ้านเฮานะครับนะ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่น้องป้องปายทางบ้านเฮาทุกคู่ทุกคนครับ มาพบมาพ้อครับ กรกาฬสินธุ์นะครับ ลูกหลานบ้านเฮาครับนะ ตัวเป็นๆนะ เข้ามาเบิ่งแนวทางทางพี่น้อง สปป.ลาว แล้วก็แนวทางรัฐบาลนะครับ เพื่อเป็นแนวทางซื้อลอตเตอรี่พี่น้องนะ ว่ามันเป็นจังใดนะครับ นะ เข้ามาเบิ่งนำกันนะครับ แล้วก็สวัสดี FC ที่รักทั่วประเทศ มาพบมาเจอกันกับผมกรกาฬสินธุ์นะครับนะ ในเพจ อ.กรเลขเด็ดนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 22 นะครับนะ พฤศจิกายน 64 นะครับนะ ตัวจริงตัวเป็นๆนะครับ ช่องทางนี้นะครับนะ เอาใหม่นะครับ งวดนี้เสียดายนะครับ เสียดายมาก จัดหนักเลยนะครับ เลขชนตรงเลขฝันด้วยนะครับ งวดนี้ก็ดูนะครับ จากสถิตินะครับ ใครที่ตามนะ เลื่อนดูในเพจนี้นะครับ เดิมทีแต่ส่วนมากจะวันที่ 25 แต่ลอตเตอรี่ชุดใหญ่วันที่ 20 อันนี้คืองวดวันที่ 1 ถ้าวันที่ 16 วันที่ 8 นะครับ อาจารย์ก็จัดไปก่อนแล้ว แต่ระบบออนไลน์ทุกแห่งเขาจะมาวันที่ 10 หรือวันที่ 12 เนี่ยคือครบนะ คือวันที่ 10 เพราะฉะนั้นอาจารย์จะไม่เจอปัญหาในเรื่องว่าอั้นไม่อั้น ไอ้ที่เขาว่าอั้นอั้น 95 นี่อาจารย์จัดไปตัวเดียวนี่เกือบ 2,000 นะครับ <laughs> คูณเอานะ ต่ำกว่า 90 อาจารย์ไม่เล่นนะ คือเฉลี่ยคือ 90 ขึ้น 90 92 95 98 99 นะ 99 ยังมีนะครับ นะ บาทหนึ่งเนี่ย 99 สามตัวบาทละ 1,000 นะครับ 100 ไม่ได้ 100,000 นะครับ อาจารย์ไม่บอกใครนะ คือเล่นนะ อาจารย์จัดกระจายความเสี่ยงออกไปห้าที่หรือเจ็ดที่เนี่ย แทงเยอะเนี่ย แทงที่ละ 500 นะ คือสองตัว แต่เลขสามตัวแทงที่ละ 200 หรือ 100 นะ 100 ก็ได้แสนนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีผลนะ กับเลขอั้นของอาจารย์ อาจารย์ไปทำบริหารจัดการอย่างนี้นะครับ นะ ทุกคนก็มารอว่า เออ เลขอั้น เลขอั้น เลขอั้นนะ ดังนั้นนะ ก็จากเก็บสะสมจากหวยหุ้นนะครับ หรือฮานอยรายวันนี้แหละ เล่นไม่ตัวละบาท รอบละ 38 บาทนะ เก็บไว้แทงรัฐบาลนะ เพราะนั้นนะ มื้อเช้าเนี่ยนะครับ ที่อาจารย์ลงในสตอรี่เพจนะ เป็นน้ำจิ้มให้นะครับ ไม่ได้ลงหน้าเพจนะ ลงหน้าเพจเดียวคืออาจารย์กรพาจวดนะครับ เมื่อเช้ารวยแล้วไม่ต้องนะครับ อาจารย์ให้วิ่งรูด 9 นิเคอิเช้า ให้เม็ดเดียวนะครับ 295 ผลที่ออกบน 95 ล่าง 92 นะครับนะ เมื่อเช้านี้ก็ร่ำรวยไม่ต้องเล่นแล้วครับนะ หวยหุ้นเนี่ยบาทละ 90 กว่าเนี่ยนะ ใครเห็นสตอรี่เพจของอาจารย์อย่างนี้ มันออกนะครับ เห็นไหมครับ บน 95 ล่าง 92 นี่อาจารย์ให้ เล่นยังไงมันก็ถูกแล้วครับ เด้งๆ พอครับ ไม่ต้องไปโลภ ไม่ต้องไปหวังอะไร เล่นตัวละบาทมันก็ได้เท่าไหร่แล้วนะครับ บนล่างเนาะ เล่นตัวละ 10 บาทเนี่ย โอ้โห ก็ถูก 20 อันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในห้องของอาจารย์ ก็จะเก็บรายวันอันนี้เอาไว้แทงรัฐบาลนะครับ อาจารย์ก็จะแนะนำแบบนี้ ใครเนาะกดหัวร้อน <laughs> ดังนั้นนะ แนวทางหวยหุ้นของอาจารย์ อาจารย์ลงในเพจเดียวคืออาจารย์กรพาจวดนะครับ ส่วนอื่นๆ อาจจะลงให้ในสตอรี่เพจนี่นะครับ ห้องไลน์วงกลมให้นะครับ ให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ แต่ว่าสูตรนี้ อาจารย์จะไม่วงกลมให้นะครับ <laughs> เดี๋ยวจะวางสนุกตัวเองแล้วสมาชิกก็จะหาซื้อยาก พอเปิดมาเนี่ยเดี๋ยวเรทลด เดี๋ยวมันอั้นนะ จะให้รวม เพราะว่าสูตรของกรกาฬสินธุ์มันได้ตัวเดียวกัน บนล่างได้ตัวเดียวกันนะครับ เลขเด่นเลขรูดเนี่ยนะ ถ้าใครอยากจับนะครับ สังเกตเลขของอาจารย์ สังเกตชุดรวยหรือชุด 3 ตัวใบฟ้านะครับ มันไม่ต่างกัน เหมือนกันทุกประการนะครับ อาจจะต่างกันแค่ชุดหนึ่งนะ ส่วนมากเนาะ ชุด 3 ตัวสามหางเนี่ยนะ ส่วนมากจะต่างกันชุดหนึ่งหรือทั้งหมด อาจจะบางครั้งเหมือนกันหมด อาจจะต่างกันแค่หลักร้อยชุดเดียวอย่างนี้นะครับ เนี่ย สังชุดรวมนะครับ รัฐบาลไทย ตามนี้นะครับ อยู่ในนี้แหละนะครับ ไม่ว่าบนมาล่าง สังเกตเอาใครชอบตัวไหน เด่น 9 เท่านั้นนะครับ บนล่างเลยนะครับ เห็นใบฟ้าแล้วก็ไปเทียบเคียงก็ได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวชุดรวยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับนะ ชุดรวยก็ประมาณวันที่ 25 26 ที่เขาเปิดระบบออนไลน์ หวยออกวันที่ 1 นะครับ อันนี้แนวทางรัฐบาลนะครับ วันที่ 1 ธันวา 64 ตามนี้ เล่นง่ายนะครับ ไม่ว่าบนหรือล่างไม่ต้องถามเลย อาจารย์บนหรือล่าง อันนี้คือเป็นสูตรที่มันเดินดีนะ เดี๋ยวจะไปเข้ากับหลักร้อยที่เด่นๆ 7 เหมือนงวดที่แล้วหลักร้อยของอาจารย์ก็ไม่พลาดนะครับ สามหางอาจารย์หลักร้อยอยู่สองหางนะครับ งวดที่ผ่านมาก็คือมั่นใจหลักร้อย 7 นะครับ เห็นแล้วเนาะ ประมาณนั้น หลักร้อยงวดที่แล้วอาจารย์ให้ไปอยู่สองหางนะครับ จากสามหางนะครับ หางแรกก็คือ 741 นะ ทุกคนน่าจะจำได้ และหางที่สองก็คือ 749 นั่นแหละ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็มันหลักร้อยก็คือ 5 เอาไป 547 นะ งวดที่ผ่านมา แต่งวดนี้ไงก็ยังนะครับ ยังไม่เปิดเผยให้จบนะครับ นะ ยังไม่เปิดเผยในชุดรวยนะครับ จนกว่าวันที่ 25 26 นะครับ นะ ประมาณนี้เนาะ แชร์ไปไว้ดูนะครับทุกคนนะ และอย่าไปสนใจ อย่าไปสับสนกับที่เขียนลายมือเป็นกรกาฬสินธุ์นะครับ ไม่มีนะครับ อันนั้นคือของปลอมนะ ฝากด้วยนะครับ อย่าไปให้ความสำคัญ และไปรอดูหวยออกวันที่ 1 พอวันที่ 2 มา คุณจะเห็นว่าไอ้ที่เขียนลายมือกรกาฬสินธุ์จะเข้าเต็มๆ ทุกครั้ง ทั้งบนทั้งล่าง <laughs> นะครับ นะ เขาจะเป็นแบบนี้นะครับ จะหลอกทุกคนนะครับ แบบนี้ตลอดนะ ให้อย่างนะ ผลออกอีกอย่างตลอดนะครับ นะ เห็นกันแล้วเนาะนะ ขอให้ทุกคนนะ โชคดีนะครับ ร่ำร่ำรวยรวย เฮงเฮงปังปังนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะ วันที่ 26 น่าจะเป็นวันดีด้วยนะครับ วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ก็เป็นวันดีของอาจารย์นะครับ วันศุกร์เดี๋ยวจะไปรับสมาชิกใหม่เข้าบ้าน เดี๋ยวจะบอกนะครับ ตัวดีตัวเด่นอะไร วันศุกร์นะ รับสมาชิกใหม่ ประมาณนี้นะครับทุกคน ทุกคนโชคดี ร่ำร่ำรวยรวย เฮงๆ ปังๆ ครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับ